อ่ำเปิดทีวีทีวีเปิดย่านุ่น
อ๋อ
เสื้อไปใส่เสื้อมั่งไป อย่ามานั่งโชว์นมอยู่
ไม่รู้ อยากโทษอะครับ
เนี่ยถ้ามีน้องมันผู้หญิงแน่
เอ้ยสวัสดีทุกคนฉันคือไททัน
ไหนดูที่โบสถ์ไหม นมโบสถ์เปล่า
วันนี้ผมจะเป็นอาชีพไททันนะฮะ
โบสถ์ นั่งเป็นชิ้นเป็นชิ้น
โอ้
ไหนเรา
วันนี้
กดทีวี
นะทุกคน
กดเหมือนหนังเมื่อวานน่ะแต่คนละเรื่องกันอย่ากดตัวนั้น
วันนี้คุณเราจะหล่อเท่เหลือเกินนะทุกคน วันนี้คุณเราจะหล่อเท่มาก
เนี่ย
คอพวกเราแข็งมาก
ลุงลุง
ละครนี่มันหล่อเท่มาก เขาจะเจออันนี้เออ เออเออ เออเออ เออ
โอ้ป้าไปไหน่มาตัวหาป้าไม่ติดเลยอ่ะ
นี นี่ลอยได้ด้วย
เออก็หาไม่ติดเลย
เอาออกก่อนกัน ฉันคือไททัน แบบ
เสร็จหมดแล้วใช่ไหมย่าเห็นออกครบสิบห้าคันแล้วไง
สม สมทราย สมทรายไม่เรียกชื่อแบบนี้
กลับมากินข้าว
มันหลายเดือนแล้ว สมทราย
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
อืมสมทรายเอง
เหนื่อยไหมคะ
สมทรายจะดู
เดี๋ยวมาหอมมาจุ๊บหน้าผากสองทีไม่เหนื่อย
นี่ สมทรายจะเอาแสงใส่ไป อืม
โอ้ย ต่อไป บวดบ่อยจังเลยนะอ่างอบนวดเนี่ย อืม ทำไมมีเมียนวดคนเดียวไม่พอไง
เฮ้ย
อืมอืม โอเคขับรถดีๆนะคะ
เดี๋ยวเอาบ้านมา นี่คือบ้าน
จ้า
โอ้ยชีโฆษณา มันทำเตียงดิ
หนังหินเบลออยู่
ตก คิดออกละ อืม ทำลายบ้าน โอ้โหเอ้ยสนุกแฮะทำลายบ้าน อืม ตรงนี้กว้างมาก เออ สนใจจะทำลายบ้านพระเจ้าสมบัติ พระเจ้าสมบัติมันสร้างเอง อย่าให้ทำลาย โอเคกับตัน อืม อืม ตั้งเตะพิฆาต เออ เออ ฉันจะโดดที่สูง เยอะอืม เออ เยอะ ฉันจะกระโดด เยอะ อืม ระเบิดพิฆาตอสูร อืม พลังพิฆาต ฮะ โอเคลูกเตะพิฆาต อยู่ไหนวะ ฉันอยู่ไหน ใช่ อืม เอานี้ขึ้นมาฉันจะใช้ ติดเท้า โย อืม พลังติดฆาต
กาแฟแม่
โอ้
นะ
กาแฟ
โอ้ my god อืม
อืม
อายุเยอะแล้วไม่ต้องไปให้ผอมมากนะแม่
ฉันจะลง
ผอมมากมันเหี่ยวคนอายุเยอะอะ
ฉันจะใส่มือมันลงไปเป็นที่คาด
ดูที่รถที่มันไม่มีมองไม่เห็นสีอ่ะ
ใช้ลูกแสงที่คาดไอ้โฆษณาบ้าบอกะโหลกกะลา
มันเอาตัวนี้สีใช้สองตัว
วันนี้ผมถอยหน้าปกไปแล้วนะ อืม เสียบ้าบอ
นี่นี่คนหนังเรื่องเนี้ย
อืม
<laughs> มัน
เฮ้ยนี่ทุกคน เยอะลูกกำลังพิฆาต บูม ฮ่าฮ่า
อืมจะบอกว่าไอ้เคฝากใบล่วงเวลามาไหมน่ะ
ฮ่า
มันกลับรถเข้ามาใบล่วงเวลาอยู่กับไอ้เค
อืม
เค เอ็งฝากใบเสร็จกับใบลุงเวลาไหมพี่ไปกับพี่ต้นไหมน่ะ
มีบ้านตกด้วยฮ่าฮ่าฮ่า มีบ้านตกโอ้โห ฉันสุดยอดมาก เออสุดยอด
มึงดูดีๆถ้าไม่มีต้องกลับเอาไหมพี่ก่อนนะเนี่ย
สุดยอดเลยฉันสุดยอด
ไม่ฮะฝ่ายเจ๋งก็ได้เจ๋งอยู่ในคลังอะเค
อืม
แต่เจ๋งต้องวิ่งมาหาพี่อยู่แล้ว
สุดยอดเลย
เอามาแล้วนะ ชัวร์นะ
อืม
อืมเออเข้ามาอย่าเกินสองทุ่มนะสองทุ่มสองทุ่มครึ่งประมาณนั้นน่ะกลับไปก็นอนเลยอย่ามัวแต่อะไรอีก
โอ้ my god
เอากูกลัวมึงไปถึงมึงไม่หลับแล้วทีนี้มึงมาตีสี่ตีห้า
โอ้ my god
ตายดิ
วันนี้ผมมันหล่อที่
เออประมาณสามทุ่มอะเคเข้ามาเดี๋ยวพี่จัดชุดไปให้ โอเคโอเค ไอ้แม็กมีอะไรอีกวะ
โอ้ my god
โทรมาตอนที่ติดสายทุกที
แค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย